รีวิวมาก็เยอะแล้วนะลุงนะผมว่าเราต้องใช้สิ่งสิ่งนั้นแล้วล่ะครับลุง
นั่นสิหลานลุงว่าเราต้องหยิบมาใช้แล้วล่ะพร้อมไหมหลาน
ใหม่พบกับแพ็ค Super Troll อันใหม่ได้แล้ววันนี้ แต่แพ็คนี้มันติดเรทนะลุงนะ
หลานก็เซ็นเซอร์สิลูกเอ้ย
มือหงิกเลยนะลุงนะ โดยแพ็คนี้นะทุกคนครับค่อนข้างจะเป็นแพ็คต้องห้ามนะครับผมเนื่องจากว่ามันเป็นแพ็คที่ค่อนข้างที่จะติดเรททั้งเสียงคำพูดเสียงพากย์แล้วก็เอฟเฟกต์การตายของเขานะครับทุกคนครับพูดเลยว่าเซ็นเซอร์กันแหลกลานแน่นอนครับกูเหนื่อยแน่นอน
ช่วยไม่ได้นี่ร้านเราไม่มีโชว์จะรีวิวนั่นละหลานเลย
ก็ถูกของลุงนะเราไปดูตัวแรกกันเลยดีกว่าครับผม
ว่าแต่ตัวแรกเรามาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ยหลาน
เพราะว่าตัวแรกผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะสยองขวัญนะครับลุง
เออ
ลุงเห็นในความมืดนี้ไหมครับ
หลานอย่าบอกนะว่า
โอ้ โอ้โหลุงลุงก็หลบก่อนเลยโอ้หนีก่อนลุง
น่ากลัวจังเลยว่ะหลานมันเอาอะไรสาดเราวะน่ะ
มันเอานมสาดเราครับลุงครับเขากินนมไม่หมดนะครับลุงโดยตัวนี้นะครับลุงครับเราไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ sexiness อะไรให้เปลืองแรงเลยครับลุงครับเพียงแค่เราสะกิดเขานิดเดียวเขาก็จะตายแล้วครับ อ้าว <laughs> แต่จริงๆแล้วมันมีคำพูดอยู่นะครับทุกคนครับมันพูดว่าไม่มีช้างน้อยไม่มีลูกบอลแปลว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายต่อไปอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคน happiness อู้น้ำลายไหลเลยมีความสุขลุงเขาวิ่งมานู่นลุงเขาวิ่งมานู่นแล้วโอ้ อะไรวะน่ะลุงเขาจะเอามีดฟันเรานะครับลุงโอ้โหดูหน้าเขาค่อนข้างโรคจิตแล้วก็มีแววตาด้วยหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนเดิมครับเป้ามันนี่กูเซ็นเซอร์ให้มึงแล้วกันนะ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ติดเรทเท่าไหร่นะทุกคนครับแต่ว่ากันไว้ก่อนเดี๋ยวช่องจะติดเหลือง <laughs> โอเคครับดูเอฟเฟกต์กันตายกันหนึ่งสองสามพาม นั่นแหละครับไม่มีช้างไม่มีลูกบอลนะครับขอเซ็นเซอร์ไว้ <laughs> จริงๆมันมีเสียงด้วยนะแต่ว่าอันตรายเกินไปครับ
ดูหลานรีวิวลำบากหน้าดูนี่แหละลูกเอ้ย
ก็ใช่ดิเสียงก็ลุงนี่เราไม่รู้จะกินเวลาตัดต่อกับการเซ็นเซอร์ไปอีกกี่ชั่วโมงนะครับลุง ลุงไม่น่าเชื่อตัวนี้มันค่อนข้างดูปกติเลยนะเนี่ยลุง
นั่นสิหลานเรามารีวิวถูกแพ็คหรือเปล่าเนี่ยมันไม่มีคำติดเลทในด้านซ้ายเลยนะเนี่ย
เอาละครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเสียงการตายของเขาให้ดูนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยไปเซ็นเซอร์เอาแล้วกันหนึ่งสองสาม
No,
อือหือ
no balls, and probably no butthole since this guy feeds on radiation.
ไม่มีช้างไม่มีลูกบอลแล้วนั่นหมายความว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายอีกต่อไปแต่ว่าตัวนี้เราตีเขาแล้วเขาแขนขาดนะครับลุงนะแต่ว่ายังดีนะที่เลือดก็เป็นสีขาวนะครับลุง
เลือดแล้วเนาะหลานเนาะ
ใช่ครับลุงเลือดครับ ปรสิตเฟนเฟสสองเอามีเฟสสองด้วยทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นขึ้นเลยวะลุงรวมหน้าของโทเลยนี่หว่าหูน่ากลัวนะเนี่ยแต่เชื่อนะครับถ้าเขาตายเขาก็คงจะมีอะไรที่มันน่าจะติดเรทอีกเช่นกันนะครับ
มึงเตรียมเซ็นเซอร์ดีๆนะหลาน
จัดไปสิครับลุงหนึ่งสองสาม
No, no balls,
โอ้ โอ้
and probably no butthole since this guy feeds on radiation.
โอเคโอเค ตัวนี้ไม่ค่อยติดเรทนะครับลุงครับแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ไปเซ็นเซอร์เสียงเอาแล้วกันนะลุงนะ The Atomic Crusher ตัวนี้ก็ดูปกติดีนะครับลุงนะ
ลุงว่าไม่ว่าหลาน เอฟเฟกต์การตายมันต้องไม่ปกติแน่นอน แค่หลานเดินเข้าไปไกลเนี่ยก็พูดคำหยาบแล้วมั้ง
เอฟเฟกต์การตีมันค่อนข้างปกตินะแต่ว่าคำพูดนี่ <laughs> ไม่ไหวจะเคลียร์ว่ะ หยุดพูดสักทีพวกมันติดเรทนะเว้ยนี่แน่แทงซะเลย
No, no balls, and probably no butthole since this guy feeds on radiation.
หลานดูนั่น
อะไรครับลุง
ซุปเปอร์ไซยา
ผิดเรื่องแล้วพวกโอ้ยลุงกูร้อนหนีไปนู่นแล้ว <laughs> หนึ่งสองสามชัว นี่โอเคหายไปแล้ว <laughs> จะว่ามันไม่ค่อยติดเรทก็ว่าได้อยู่นะเนี่ย นี่ครับ God of Earth ตัวนี้เคยรีวิวไปใน อี พี แรกๆนะครับทุกคนครับนี่ครับ <laughs> ผมเรียกเจ้าโทตัวนี้ว่าโทเจ้าโลกนะครับทุกคนครับเพราะว่ามันถือโลก ซึ่งท่าโจมตีของเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยมามาเลยพวกเอาเจ้าโลกมาฟาดเราเลยพวกพวก <laughs> กูละเหนื่อยกับมันเหลือเกินส่งโค้ดด้วยเซ็กซี่เนสละกันหนึ่งสองสามหัวเขาให้ <laughs> โอ้ย ที่สำคัญนะครับทุกคนมันยังไม่โดนลบจาก Steam ด้วยนะไอ้แพ็คที่มันไม่ควรลบดันลบไอ้นี้มันควรจะลบสุดดันไม่ลบอะไรของมันวะ และก็มาถึงตัวที่เป็น leader ของ Super Troll Pack เลยนะทุกคนครับ
หวังว่าตัวนี้มันจะไม่ติดเลทนะหลาน
ผมจะไปรู้ได้ยังไงล่ะครับลุงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะติดเรทหรือเปล่าแต่ดูจากลักษณะท่าทางเขาแล้วน่าจะไม่ติดเรทนะครับลุงดูสิมันไม่มีอะไรที่ผมจะต้องเซ็นเซอร์เลยด้วยซ้ำไปฮู้ฮู้ตัวนี้แหละสบาย
แน่ใจแล้วหลานไม่ใช่ว่าเอ็งไม่ได้เปิดให้มันโจมตีหลานเหรอ
เออว่ะมาแล้วลุง มาแล้วลุงดูนี่ก็จะโจมตียังไง โอ้ ขยายแขนว่ะหุ้ย ข้างในมีหน้าที่ผมกลัวด้วยจริงๆหลังหลังคำว่า destroy นี่มีมีคำอย่างว่าอยู่นะ <laughs> โอ้ละเกียนจริงเลย original ของแพ็คนี้มันหายไปไหนว่าจะได้รีวิวกันง่ายๆหน่อยอ่ะแล้วเราไปดูไฟการตายของเขากันดีกว่าครับแทงเลยละกันหนึ่งสองสามชัว นั่นไง นั่นไงโอ้กูต้องเซ็นเซอร์ถึงสองจุดเลยโอ้โหเลิศมากสุดยอดขอบคุณมากเพื่อนโอ้โหกูเลยยอมใจมึง
หลานรักในคลิปที่แล้วหลานใช้ไม้กางเขนปราบพวกโทไม่ใช่เหรอลูกเอ้ยทำไมไม่ลองใช้กับแพ็คนี้ดูบ้างล่ะ
โอ้เป็นความคิดดีๆนะครับลุงเอาตัวเมื่อกี้เลยละกันดูดิมันจะกลายเป็นอะไร นี่ไง โอ้โหลุง ประตูตู้คอนเทนเนอร์มาอีกแล้ว <laughs> เอาโอเค จมลงเลยไปจมไปเลย หรือว่าแท้จริงแล้วต้นกำเนิดของพวกโทคือตู้คอนเทนเนอร์วะลุง
หรือมันอาจจะใช่วะเนี่ย
เอาแล้วครับทุกคนครับจบไปแล้วกับแพ็ค Troll Face ต้องห้ามนะครับทุกคนครับมันอาจจะไม่ได้แบบว่าได้ยินเสียงหรือว่าอรรถรสอะไรมากมายนะทุกคนครับเพราะว่ามันเป็นคำที่ค่อนข้างจะติดเรทน่าดูเลยนะครับทุกคนครับก็พูดเลยว่าการตัดต่อในคลิปนี้อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะต้องเอามาเซ็นเซอร์กันว่าเล่นเลยนะครับทุกคนครับ จริงๆแพ็ค Super Troll นะครับทุกคนครับมันไม่ได้ติดเรทอย่างนี้นะครับทุกคนครับแต่ว่าคนที่สร้างแพ็คนี้เนี่ยเป็นคนอื่นนะครับที่ไม่ใช่เจ้าของที่สร้างแพ็ค Extreme หรือว่าแพ็ค Troll ที่เราเล่นกันนะครับทุกคนครับแต่ว่าเป็นคนอื่นที่ขโมยโค้ดเจ้าของที่สร้างอันนี้ไปไปสร้างเป็นแพ็ค Super Troll นะครับผมซึ่งเจ้าของเขาไม่พอใจเขาก็เลยทำการลบแพ็ค Super Troll อันนั้นแล้วก็เอาผลงาน Super Troll เนี่ยมาสร้างใหม่เป็นของตัวเองโดยการใส่รูปอวัยวะเพศเหมือนเป็นการด่าเขาอ้อมๆนะผม <laughs> มันประมาณนี้นะครับทุกคนครับถ้าข้อมูลอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนครับอย่างก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน HeadBusy นะครับทุกคนครับจะได้ไม่พลาดคลิปลุงกับหลานนะครับทุกคนครับ
ว่าแต่หลานวันนี้จะไปส่งท้ายลุงหน่อยเหรอหลาน
เอ้าลุงอยากให้ส่งท้ายก็ไม่บอก
ลุงพูดเล่นนะหลานรัก
ไม่ทันแล้วครับลุง
เออ